มีคนถามผมว่า งานประเทศนอกนี่ เท่าที่เคยไปมานี่ ประเทศใดลำบากที่สุดว่าซั่น เท่าที่ว่าไปมาหลายๆประเทศเนาะ มีคนถามมาในคอมเมนต์ล่ะ ผมก็เลยอยากบอกว่า อันลำบากที่สุดก็เห็นจะเป็นประเทศสิงคโปร์ครับพี่น้อง สิงคโปร์นี่ลำบากคักอีหลี งานก็หนัก ที่อยู่ที่อาศัยก็ โอ้ย อยู่กันคับๆแคบๆ นอนกันก็นอนแหย่กันครับพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็สิมาตอบคอมเมนต์เขาเจ้าจักหน่อยนะ มีคนถามมาว่า เท่าที่ไปมาหลายๆนี่ ประเทศใดลำบากที่สุดว่าซั่น ผมให้สิงคโปร์อันดับหนึ่งเลยที่ไปมา <laughs> ลำบากคักอีหลีนะครับ นะ งานก็หนักคักหนักแน่ ไปปีแรกนี่ตัดหญ้า พายเครื่องตัดหญ้าอยู่เบิดปีหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ พายเครื่องตัดหญ้าอ้อมสิงคโปร์เลย เหนือจดใต้ล่ะ จักมันมีเหนือมีใต้บ่ บ่รู้เลยว่าสิงคโปร์ ที่จริงมันก็เป็นประเทศบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ไปอ้อมประเทศอีหลี เพราะว่าไปตัดหญ้าตามบริษัท JTC อ่ะ บริษัท JTC สิงคโปร์ ผู้ใดอยู่สิงคโปร์จะรู้ดี ไปเบิดเลย เพราะว่าเขาเจ้ารับเหมาตัดให้กับบริษัทนี้ แล้วก็ในหมู่บ้านนี้ต่างๆ แล้วก็ทางดงทางด่วนอย่างพวกฮอดด่านโจโฮ พวกฮอดสนามบินเชียงไฮ้ พวกไปฮอดด่านโจโฮคัก จุลงตุกตุกตวดเตือดยังไปเบิด ไปเบิดออดหลอดครับพี่น้อง ตัดหญ้า 1 ปีเต็มๆ ปีแรกนั่น แล้วมันหนัก มันบ่แม่นหนักตั้งแต่งานอย่างเดียว ที่อยู่ที่อาศัยบัดที่นี่ โอ้ย พี่น้อง อันไม้อัดสองแผ่น ไม้อัดน่ะ มาตรฐานไม้อัดบ้านเฮามันเท่าใด เอา กว้างเท่าใด ยาวเท่าใด กว้างเท่าใด เมตร 20 บ่ เมตร 20 ยาว 2 เมตร 40 นั่น นอนห้าคนครับพี่น้อง คิดเบิ่งสิลำบากส่ำใด นอนห้าคนนอนหงายบ่ได้ ได้นอนแคงเอานะ บ่แม่นธรรมดาเด้ โอ้ ลำบากคัก หม่องอยู่หม่องเซานอนแหย่กัน หม่อง บัดนี้ที่อยู่ หม่องเก็บกระโปรงกระเป๋า แนวกินแนวอยากก็เฮ็ดอยู่หั่น โอ้ย ลำบากคัก นอนลำบากคัก เขาเจ้าเฮ็ดเป็นชั้นให้นอนบ่ เฮ็ดเป็นชั้นให้นอน แล้วก็เอาไม้กาดขึ้น แล้วก็เอาไม้อัดมากาดให้คนนอนห้าคนนะ ในห้องมันเต็มนะครับ หม่องอยู่หม่องเซาลำบาก เตาแก๊สก็บ่คู่กัน จักไทย จักแขก จักมาเล จักบังกลาเทศ บัดทีนี้ เตาแก๊สสองหัว โอ้ย กว่าสิได้หลับได้นอน บัดแม่นแท้เฮ็ดกับข้าว อินเดียมันเฮ็ดกับข้าว อินเดียเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดโดนบัดทีนี้ แล้วบัดทีนี้ห้องน้ำก็มีห้องเดียวบัดนี้ ห้องน้ำก็อาบในหั่น ก็ถ่ายอยู่ในหั่น ห้องเดียว คน 10 กว่าคน เกือบ 20 คน เอาพี่น้องเอา อยู่กันจั่งใด เครื่องซักผ้าอันเดียวบัดนี้ จักสิซักจั่งใด จักสิซักยามใด เอาไปมาหาลางเทื่อผมได้ย่องเอา หม่องสิตากสิหยังก็แหย่กันไว้หั่นบัดทีนี้ โอ้ย สิงคโปร์นี่สุดๆ ได้ไปปีแรกก็ลำบากคัก เรื่องงานก็ลำบากคัก งานก็ดีนะ ไปปีแรกตัดหญ้าเบิดปี ไปปีที่สองนี่ถืกเขาตั๋วไปล่ะนะ ถืกเขาตั๋วไป เพราะว่าหมดสัญญาปีแรกแล้วกลับบ้าน ไปหางานอยู่โกลเด้นไมล์ ไปหางานไว้อยู่โกลเด้นไมล์ ไปหาเอเจนซี่ไว้นะ เขาก็นัดมา เขาก็นัดมื้อนั้นมื้อนี้ ให้มาเบิ่งงาน ให้มาเลือกงานเลือกหยัง มาเอาเงินไปวางนะ ก็ถืกตั๋วไปเด้ ปีที่สองนี่ สิงคโปร์นี่ เอาเงินไปวางนำเขา 2,000 กับพาสปอร์ต เอาไปมา พอเอาเงินไปวางแล้ว งานบ่มาจักเทื่อ วีซ่าก็บ่มาจักเทื่อ เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง เฮาโทรถามก็บ่เว้าบ่ตอบ มีแต่ตั๋วหน้าตั๋วหลัง เอาไปมาเฮาก็ว่าจะขอถอนนะ จะถอนเงินยกเลิก สิไปทางใหม่ พอเฮาว่าเฮาจะไปยกเลิก บ่ให้ เฮาจะบ่คืนเงินให้ คือคืนแต่พาสปอร์ต แต่สิยึดเงิน 2,000 เงิน 2,000 สมัยนั้น ปี 2545 บ่แม่นน้อยๆ ได้เงิน 2,000 สมัยนั้น เอาไปมาก็เลยต้องรองานนำเขา พอแต่ได้ไปแล้วมันงานมันก็บ่ได้ตรงกับที่ว่ากันไว้ แต่ว่าก็อดสาเฮ็ดเอา บัดนี้แฮ่งลำบากคัก บัดทีนี้งาน ย้ายหม่อง บัดนี้ให้ว่าไปได้อยู่หม่องละ 10 กว่ามื้อ 20 กว่ามื้อก็มี ไปอยู่หม่องละเดือนก็มี ย้ายไปย้ายมา นะ ปีที่สองนี่นะ เพราะว่าหยัง อั่น ไปอยู่กับผู้รับเหมา ไปสมปูนให้พวกเก๊ก เก๊กมาเล โอ้ย นี่แหละหม่องมันลำบากคัก สมปูนครับพี่น้อง สมปูนให้เก๊กมาเลเขาก่ออิฐน่ะนะ ก่ออิฐซุมบักก้อนใหญ่ๆ อิฐแดง สิงคโปร์มีแต่ก้อนบักใหญ่ๆ เนาะ ว้าย สมปูนให้คนก่อเจ็ดคนเนาะ สมผู้เดียว เทิงสมเทิงตามพี่น้อง หนักที่สุด นี่หนักคักหนักแน่มันประเทศสิงคโปร์นี่ ผมได้เจอคักเจอแน่ แล้วก็นายจ้าง ที่จริงเฒ่าแก่บ่ปานใดนะ แต่ว่าหัวหน้างานนี่ใจดำมาก หัวหน้างานใจดำคักอีหลี บักฮุ้ยนี่ผมบ่เคยลืมมันเลย <laughs> มันใจดำคักนะครับ นี่แหละผมเห็นสิงคโปร์นี่นายจ้าง หัวหน้างานนี่เป็นตาซังคัก โฟร์แมนนี่ใจดำคัก แต่ว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นบ่ได้เป็นหยัง มันก็เป็นคนเดียวนั่นล่ะ งานนี่เขี่ยวเฮาคนผู้เดียวสิเฮ็ดให้ตามคนหลายๆ คนเนาะ แต่ผมก็อดสาอยู่กับเขาฮอด 2 ปีนะ ไปบริษัทที่สองนี่ อดสาอยู่กับเขา 2 ปี ผมก็เลยบ่ต่อสัญญากับเขา เพราะว่ามันหนักเกินไป ผสมปูน คนไทยไปอยู่นำกันสองคน คนไทยอยู่นำกันสองคน ได้สัญญา คนหนึ่งเนี่ยได้สัญญา 2 ปี ไปพร้อมกัน เสียเงิน 46,000 สมัยนั้น ไปพร้อมกันสองคน ไปลงหม่องนำกัน ของเพิ่นได้สัญญา 2 ปี ปี 8 เดือน ของเพิ่นได้สัญญาปี 8 เดือน แต่ผมได้สัญญาปีเดียวนะ พอครบ 1 ปี ผมว่าผมจะบ่ต่อ ผมสิไปทางใหม่ บัดนี้เพิ่นเลยขอให้ผมอยู่เป็นเพื่อน มานำกันก็อยู่นำกันตั๊ว สิไปไสว่าซั่น <laughs> พอแต่ว่า เฒ่าแก่จะต่อให้ผม ผมบ่ต่อนะ ผมว่าผมจะบ่ต่อ ผมว่างานหนัก ผมว่าจะบ่อยู่ แต่ว่าเพื่อนร่วมงานขอให้ผมต่อนำ เพราะว่าเพิ่นบ่มีหมู่นะ เพิ่นได้ 2 ปี ผมได้ปีเดียว ผมก็เลยว่ามันงานหนักเด้ลูกพี่ ผมบ่อยู่แล้วว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า เอ้า มานำกันก็อยู่นำกันตั๊วว่าซั่น ผมก็ไปต่อสัญญากับเขา ต่อสัญญาอีก ผมเสียเงินอีก 800 เหรียญเนาะ 20,000 บาทนะ บัดทีนี้ผมต่อสัญญาแล้ว ผมกลับไปพักบัดนี้ กลับไปพักช่วงตรุษจีน ปีนั้น ปีใด ยกช่อฟ้าบ้านผมนะ พอผมเข้ามาเนาะ ลูกพี่คนที่อยู่นำกันนั่นล่ะ พอผมกลับมาเพิ่นซื้อตั๋วกลับบ้านเนาะ ผมว่า โอ้ย ผมบ่อยู่เดือนเดียว เอาเพิ่นเฮ็ดงาน เพิ่นผสมปูนให้เก๊กน่ะ บ่ไหวว่าซั่น มันสิได้แบกบักจกใส่หัวหน้างานว่าซั่น สมปูนก็บ่ทันเขา อิหยังเขาฮ้ายเขาด่าเอา มันใจดำคัก เก๊กมาเล เป็นบางคนนะ บ่ได้เป็นทุกคนนะ คนอื่นเขาก็ดีอยู่นะ เอาไปมาแกเลยบ่อยู่ แกว่ามันเมื่อยคัก ก็เลยว่า เอ้า ผมก็เมื่อยคือกันตั๊วลูกพี่ ถ้าเจ้าบ่คุมให้ผมต่อ ผมบ่ต่อนำเจ้าเด้นี่ซั่นดอก นายจ้างขอผมก็บ่อยู่ อันนี้ผมอยู่เพราะว่าเจ้าขอผมก็เลยอยู่เด้นี่ ไอ้ชัยเนาะ คนนี่นะ ออกจากนครพนมเนี่ย อำนาจเจริญบ่ บ่แม่น มุกดาหาร คนมุกดาหารเนาะ ถ้ายาว ถ้ายาวเอิ้น เอาว่าซื้อตั๋วกลับบ้าน ผมก็ได้อยู่คนเดียว ลำบากคัก หม่องอยู่หม่องเซามันก็คนหลายครับพี่น้อง ให้ว่านอนก็นอนอยู่กับคนส่วนหลาย หม่องเฮ็ดกินเฮ็ดอยากจั่งซี้ก็ มันบ่สะดวก ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ได้สะดวกสบายอิหยังเลย ปันไปเฮ็ดงานบัดนี้ ไปเฮ็ดงานก็ได้เที่ยวบัดนี้ เที่ยวไปเที่ยวมา นั่งรถไฟ นั่งรถเมล์ นั่งรถไฟ นั่งรถเมล์ทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อ ตอนเช้านี่ ตอนเช้าสมัยที่ผมอยู่นำกันกับไอ้ไส้นี่ ผมย่างนะครับ ตอนนั้นพักอยู่บูกิบาโตนี่ ผมย่างจากบูกิบาโตไปขึ้นรถไฟอยู่ซอยสุกัง ถ้าคนที่เคยอยู่แถวบูกิบาโตจะรู้ว่าบูกิบาโตกับซอยสุกังมันไกลกันหลายปานใด ผมกับไอ้ไส้ย่างนำกันตั้งแต่ 6 โมง ตี 5 ไป ตี 5 ออกบ้าน ย่างไปขึ้นรถไฟอยู่ซอยสุกัง บางคนว่า เอ้า คือบ่ขึ้นรถเมล์ รถเมล์มันบ่ รถเมล์มาฮอดนี่ มันก็มาแยกไปทางนี้ มันก็แยกไปทางนี้ มันบ่ได้ไปสายตรงไปเลย มันต้องต่ออีกสองต่อสามต่อ มันบ่มีเงินสิขี่ปานนั้น ก็เลยพากันย่างเอา ผมว่าเกิน 6 กิโลนะ ย่างแต่ละเช้าแต่ละเช้านี่ ย่างเที่ยวไปเที่ยวมา ไปขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟปุ๊บ ก็ไปต่อรถเมล์เข้าไปในซอยเข้าไปอีกพุ้นน่ะ ลำบาก หม่องอยู่หม่องเซาก็ลำบาก แล้วก็มาเที่ยวไปเที่ยวมาอีก งานก็หนัก พร้อมผสมปูนอีก เอาไปเอามา พ่อใหญ่ไอ้ไส้นี่อยู่บ่ได้ ให้ผมอยู่คนเดียวบัดทีนี้ <laughs> ผมก็เลยได้สู้คนเดียวอยู่ปีหนึ่ง ผมก็เลยบ่ต่อนำเขานะ เห็นว่าช่วงที่ลูกพี่ผมบ่อยู่นั่น ผมก็เที่ยวไปเที่ยวมา ผมย่างคนเดียว เอาแต่เช้าๆ เอาย่างคนเดียวตั้งแต่ตี 5 เที่ยวไปซอยสุกัง เอาไปมาผมก็เลยว่า โอ้ บ่ไหวแบบนี้ ฉันบ่ไหว ฉันเที่ยวคนเดียว เลยให้เขาเอามอไซค์มารับ นะครับ ให้เขามอไซค์มารับ ผมถึงอยู่นำเขาครบ 2 ปี ผมก็เลยบ่ต่อ มันบ่ไหว บัดนี้เลยเข้ามาอีกปีสุดท้าย ปีที่ 4 เลยมาเฮ็ดอีกอยู่บริษัทหนึ่ง ให้ว่าอยู่ 4 ปีสิงคโปร์นี่ สามบริษัทนะครับ อยู่ปีที่ 4 เอาไปมาผมก็เลยจบเลย ผมก็เลยบ่กลับขึ้นไปสิงคโปร์อีกเท่าปานนี้ กลับจากสิงคโปร์ปุ๊บ ผมก็มาพักอยู่ปีหนึ่ง ผมก็ไปอิสราเอลต่อเลยนะ เห็นว่าไปเจองานสิงคโปร์มาหนักๆ มาคักๆ แล้วนี่ สมปูน เฮ็ดงานก่อสร้าง สมปูน ก่ออิฐ ขนอิฐ ขนปูน หยังทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นจักเฮ็ดเหล็ก เฮ็ดไม้ เฮ็ดหยัง ตัดหยงตัดหญ้ามาบักคักๆ นี่ ไปเจองานอิสราเอลนี่ ผมบอกเลยว่าสบายเลย อิสราเอลนี่แบกบักอือ ผมก็แบกมาแล้ว ผมบอกว่าผมสบายเลย อิหยังผมเฮ็ดเบิดคู่อย่างคู่แนวอิสราเอล หมู่เขาเจ้าเฮ็ด ที่เขาเจ้าว่าเฮ็ดเมื่อยๆ หนักๆ นี่ ผมบ่ทันแบกตะกล้วย อินทผลัมก็เฮ็ด ตัดบักเขือดำ ตัดบักพริก ตัดบักเขือ ตัดกะโหลกกะหล่ำ ตัดผักกาด หัวบงหัวหยังพวกนี้ ตัดเบิด เฮ็ดเบิดนะ ตัดฮอดบักทับทิมทับเทิมเฮ็ดเบิดเอาโลด บ่หนักส่ำสิงคโปร์ครับพี่น้องนะ ยิ่งเกาหลีนี่ ผมบอกเลยงานเกาหลีนี่ ผมว่าสบายที่สุดเท่าที่ผมเคยไป สบายกว่าอิสราเอลอีก ผมถึงอยู่ได้โดนฮอด 7-8 ปีปานนี้ มีคนถามผมมาเนี่ย งานเมืองนอกน่ะมันเมื่อยบ่ มันอันใดมันเมื่อย มาเกาหลีมันเมื่อยบ่ มันหนักบ่ ความเป็นจริงผมบ่เคยถามเลย ผมสิไปเฮ็ดงานประเทศใด ผมบ่เคยถามเลยว่างานหนักบ่ครับ มันเมื่อยครับบ่ครับ มันเป็นตาเฮ็ดได้บ่ครับ ผมบ่เคยถาม ผมถามว่ามีโอเฮ็ดบ่ ผมไปทุกประเทศ ผมสิถามว่ามีโอเฮ็ดบ่ครับ ผมอยากเฮ็ดโอ <laughs> ผมอยากเฮ็ดโอ ผมอยากมีโอหลายๆ ผมอยากได้ส่งเงินหลายๆ ผมบอกแค่นี้ ผมบ่เคยถามหรอกว่างานหนักหรือเปล่า มันเป็นตาเฮ็ดได้บ่ มันเป็นตาไหวบ่ ร่างกายส่ำนี้ ผมน้ำหนักผมแค่นี้ ผมน้ำหนักผมผอม ผมอ้วน ผมเตี้ย ผมสูง ผมผู้สูงแล้วผมเฮ็ด ผมก้ม ผมหยังบ่ได้ ผมเป็นตาเฮ็ดงานไหวบ่ หลายคนถามมา ผมนี่บ่เคยถามผู้ใดจักเทื่อเรื่องนี้ มีแต่ถามว่ามีโอเฮ็ดบ่ <laughs> นะครับผม เอาก็บ่ว่ากัน เพิ่นถามมาเฮาก็ตอบไป ตอบได้เลยว่างานที่หนักที่สุดเท่าที่ผมไปคือประเทศสิงคโปร์ เทิงหม่องอยู่หม่องเซา แม่นแท้ปีแรกยังไปนอนแหย่กัน แล้วบ่แล้วบัดนี้แม่ย่าแม่ญิงแฮ่งหลาย บัดทีนี้ โอ้ย มันอดทนทุกสิ่งทุกอย่าง เทิงอดทนกับการนอน กว่าสิหลับ คนนอนเขาเจ้าก็บ่นอน เขาเจ้าก็เทิงเล่นเทิงม่วน ผู้ร้องคาราโอเกะก็ร้อง ผู้เล่นการพนันก็เล่น จักหยังต่อหยังแหน่ เฮาก็อยู่ในสังคมแบบนั้น แต่ว่าเฮาก็อดเอา อดทนคักอีหลี มันไปสิงคโปร์ครับพี่น้อง ถึงแม่ย่าแม่ญิงเข้ามา เฮาก็ต้องอดกับความอยากของเฮา เฮาเห็นแม่ญิงพวกนี้เขาเจ้าก็แต่งตัวหล่อแหลมอยู่แล้วมาแล้ว มันก็คึดไปทั่วทีปทั่วแดน คนก็แฮ่งอายุ 25 ปีสมัยนั้น มันก็แฮ่งกำลังคึกบัดนี้นะครับ ก็ยอมรับว่าสุดๆ เลยสิงคโปร์นี่นะครับ ประเทศอื่นก็อยู่มาสบายๆ เลย อิสราเอลก็อยู่แบบสบายๆ อิสราเอลก็ที่อยู่ที่อาศัยก็ลำบากคักคือกันนะ แต่ว่าก็ยังว่าโอเคกว่าสิงคโปร์นะ บัดนี้เกาหลีก็ สบายเลยสำหรับผมนะครับ แต่ว่าผู้เพิ่นเจองานหนักก็หนักอีหลีนะครับเด้อ อันนี้เว้าสู่ฟังนะครับ อันนี้แล้วแต่ไผสิมาเจอนะครับเด้อ อันนี้ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆในประเทศสิงคโปร์นะครับ ผมว่าสิงคโปร์หนักที่สุดแล้ว ถ้าผู้ใดมีคอมเมนต์อิหยังก็คอมเมนต์ได้นะครับเด้อ สอบถามมาได้ เดี๋ยวมีเวลาก็จะเว้าสู่ฟัง ถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนอง วรรณษานะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ก็มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยกันทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกซับสไครบ์ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ